วันนี้เราจะมารีวิวตุ๊กตาใหม่กันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะรีวิวนะคะ เราเพิ่งแกะกล่องใหม่ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ สาม สอง หนึ่ง นี่นะคะ ตุ๊กตาใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นน้องแอปเปิลนะคะ ที่เราตั้งชื่อว่าแอปเปิลมรกตนะคะ แต่คนจะจะชื่อขำไปหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ มันน่ารักมากเลยนะคะ มันดูตัวเล็กๆกันเนาะ แต่ดูมันจะเหมือนตัวใหญ่ก่อนนะคะ แต่เราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเอามาให้ เรามีเรามีเบบี้ทีขยับตาได้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาแป๊บนึงนะ อันนี้คือคิมมอน วี วี สองนะคะ แม่เราซื้อมาให้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็น้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นน้องหมีนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นลาบูบูนะคะ ซื้อมานะคะ นี่ค่ะ หันหัวได้แบบแค่นะคะ ดูจะเหมือนอ่านไม่แท้กันนะเดี๋ยวเรามาเอากล่องสุ่มให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะทำไปให้คุณนุ่นนะคะ ก็คือมี มีชื่อภาษาจีนนะคะ และอันนี้นะคะ สรุปแล้วเราก็ขายนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแจกบ้านทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแจกทุกคนเลย มันมีอยู่สิบ ยี่สิบสี่ สี่อันนะคะ เราได้เป็นตัวนี้ค่ะ แต่ไอตัวเมื่อกี้เลยเนาะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว ขอขอบคุณนะคะ